สวัสดีครับทุกท่านก็ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง MuvAlong อีกครั้งหนึ่งนะครับ พอดีวันนี้ผมจะมาทำคลิปสั้นๆเนาะไม่ได้ยาวอะไรมากมายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ เส้นทาง เขาเรียกว่าอะไรดี เส้นทางการเดินริมน้ำนะ ที่กรุงเทพมหานครทำไว้นะครับ ตั้งแต่วัดกัลยาณมิตรจนกระทั่งถึงบริเวณสะพานพุทธนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเส้นทางนี้มันก็ไม่ได้ใหม่อะไรมากมายนะมันก็เป็นเส้นทางที่แบบว่า ทำขึ้นมาสักพักนึงแล้วนะแต่ผมก็ ไม่ได้มีโอกาสมานะครับ ธรรมดาผมจะไม่ค่อยชอบเข้ามาเที่ยวในกรุงเทพเท่าไหร่เพราะคนมันพลุกพล่านเนาะ แล้วก็ผมเป็นคนที่แบบ ไม่ใช่ชอบความพลุกพล่านผมรักสันโดษนะ แต่วันนี้ก็ ลองมาดูนะครับแล้วก็บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับเนี่ยก็เหมือนกับที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับ ทางซ้ายมือเราก็จะเห็นพระปรางวัดอรุณนะครับ แล้วก็จะมี เรือ dinner cruise นะ ล่องตามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ มาเก็บบรรยากาศชิลๆแสง สวยๆนะครับฝั่งตรงข้ามที่เราเห็นเป็น เจดีย์ สามสี่ยอดตอนนั้นก็จะเป็นของวัดโพนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่ม เดินดูเส้นทางกันเลยดีกว่านะครับ คือจริงๆเส้นทางนี้ เป็นเส้นทางที่แบบสะดวกในการมานะครับถ้าเรามาจอดรถที่ วัดกัลยาณมิตรนะครับ เราก็สามารถจะเดินจากต้นทางได้เลยนะครับแล้วประตูวัดเนี่ยเปิดถึงสี่ทุ่ม เพราะฉะนั้นถ้าเรามาช่วงเย็นๆเราไม่อยากมาช่วงกลางวันนะครับแดดร้อนนะเราก็มาช่วงเย็นๆแล้วเราก็เดินจากวัดกัลยาณมิตร นะครับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึงสะพานพุทธนะแล้วกลับมาเอารถเราก่อนสี่ทุ่มนะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบสบายๆมากนะครับเพราะว่าทางมันไม่ได้ไกลอะไรกันมากมายเลยนะ แต่ถ้าคุณกลับมาหลังสี่ทุ่มก็ต้องระมัดระวังนะครับคุณอาจจะต้องกลับมา รับรถคุณในวันถัดไปนะครับเพราะประตูวัดอาจจะล็อกได้ อันนี้ก็จะเป็นศาลเจ้านะครับที่อยู่ติดกับวัดกัลยาณมิตรนะ บรรยากาศก็จะนี่ครับชิวๆนะ ตอนนี้เขาปิดศาลเจ้าแล้วนะครับผมไปเดินเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเลทแล้วเนาะสองทุ่มกว่าอะไรเงี้ย แต่ ถ้าเกิดไปเดินเร็วกว่านี้ช่วงเย็นๆเขาก็ยังเปิดให้เข้าไปชมได้นะไปสักการะได้นะครับ คือศาลเจ้าหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าสร้างในยุคสมัย เก่าๆมากๆนะครับ อย่างน้อยก็ต้องมีแบบเป็นร้อยปีขึ้นไปนะครับตรงนี้ อันนี้อาจจะมืดนิดนึงนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ย เส้นทางมันไม่ค่อยได้มืดนะ มันก็จะมีไฟอย่างเงี้ยส่องสว่างตลอดทางนะครับ แล้วก็ค่อนข้างปลอดภัยนะ ทางกทมเองเนี่ยเขาก็เหมือนกับ ทำที่ให้คนมานั่งด้วยนะเนี่ยมานั่งชิลๆนะ นะครับ นั่ง เขาเรียกว่าอะไรอะ ชมบรรยากาศนะครับ เรือ แล่นผ่านนะครับ แล้วก็เหมือนกับ พักผ่อนหย่อนใจนะ เป็นอีกที่หนึ่งที่แบบคนกรุงเทพสามารถมาแบบ นั่งชิลๆได้นะ แล้วก็จะมีกลุ่มคนนะมา ถ่ายลงถ่ายรูปอะไรเงี้ยครับบางคนก็มาเรียนถ่ายรูปกันนะ มาแชร์ประสบการณ์อะไรเงี้ย ถ่ายแบบนี้นะครับ แสงอย่างนี้ เซตยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะที่ผมมองว่า เป็นอะไรที่ดีนะครับ แล้วก็ทางเดินนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันจะมี คล้ายๆกับเป็นเป็นไกด์เนาะของคนที่แบบ ผู้พิการทางสายตานะครับ ทางกทมก็ทำไว้นะ ไอตัวไกด์นี่มันทำจากสแตนเลสนะ ก็ค่อนข้างดีนะ อันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ แล้วก็เป็นร้านอาหารนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นบ้านนะ ตรงนี้มันเป็นบ้านแล้วเขาก็เหมือนกับว่ามา convert ให้มันกลายเป็น คาเฟ่บริสตอลนะ ผมว่าบรรยากาศดีมากนะครับตรงนี้ ผมเดินผ่านแล้วก็ เหมือนกับ อาจจะยังไม่ค่อยมีคนเยอะเท่าไหร่ หรือว่าตอนนั้นที่ผมไปมันเหมือนกับดึกแล้วนะ สองทุ่มนิดๆแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าราคาอาหารก็โอเคนะครับ มันไม่ได้แพงเกินไป แต่มันก็ไม่ได้ถูกจนเกินเหตุนะ มันก็สามารถที่จะแบบ กินได้นะ จานร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ยนะ ไม่ได้ไม่ได้แพงมากจนเกินไป อันนี้เราก็เดินเลาะริมแม่น้ำมาเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีแบบ บ้านเรือนของคนนะเนาะ แบบ บรรยากาศชิลมากอะผมต้องบอกว่าบรรยากาศชิลมาก ถ้ามองไปด้านหน้าจะเห็นว่ามีแสงไฟที่เป็นเหมือนกับแสงไฟธงชาติไทยเห็นไหมครับ อันนั้นนะคือสะพานพุทธ เห็นไหมมันก็ไม่ได้ไกลมากนะ เดินมาอีกนิดนึงเราก็จะเจอแลนด์มาร์กอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือว่าเป็น วัด ซางตาครูสนะ ไม่ใช่ซานตาครูสนะครับ สมัยก่อนเขาเรียกซางตาครูสนะ ซอโซนะ เนี่ย แต่จริงๆแล้วภาษาอังกฤษก็คือ Santa Cruz Church นะครับ อันนี้มันจะเป็นสถาปัตยกรรมของโปรตุเกสนะครับ ก็คือสร้างเนี่ยตั้งแต่สมัยยุคพระเจ้าตากสินนะ พศ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย สองพันสามร้อยสิบสาม นะครับ มากกว่า สองร้อย กว่าปีนะครับที่ที่เนี่ย แต่ตรงนี้ก็จะเหมือนกับว่าตอนนี้เขาปิดแล้วนะครับ เขาไม่ได้ให้เข้าไปเดินในบริเวณตัวโบสถ์เนาะ แต่เราสามารถเดินชมลานด้านหน้าได้นะครับ เดินเข้าไปใกล้ๆรั้วแล้วก็ไปถ่ายรูปได้เนาะ ใครจะไปคิดนะครับว่ามันจะมีสถาปัตยกรรมแบบนี้นะครับ อยู่บริเวณนี้เนาะ ผมไม่เคยรู้เลยนะ เออ เป็นแบบ สองร้อยกว่าปีอะนะครับ สร้างตั้งแต่สมัยพระเจ้าตากนะ อันนี้โบสถ์นี้เขาสร้างให้กับคนโปรตุเกสนะครับ ที่เหมือนกับอพยพมาอยู่ในประเทศไทยเนาะ เพื่อยังสามารถเขาเรียกว่าอะไรอะสักการะบูชาในเหมือนกับความเชื่อของตัวเองอะในศาสนาของตัวเองได้นะ ก็ชิลครับมันก็แบบบรรยากาศ ชิลอะโคตรชิลอะแต่ตอนนี้น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะแบบเป็นสีแบบโคลนหน่อยนะเพราะว่า น้ำเหนือจากน่านนะมันก็ไหลลงมาเรื่อยๆใช่ไหมครับมันก็เลยแบบจะเป็นสีเนี้ย ระหว่างที่คุณเดินระหว่างทางคุณก็จะเห็นแบบเรือประดับไฟเนี่ยครับวิ่งผ่านไปผ่านมาตลอดอะมันเหมือนกับ ช่วงนี้เป็นช่วงแบบเออเขาเรียกว่าอะไรต้องเป็น late dinner cruise นะก็จะมีเรือวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยนะ ก็จะมีคนมาแบบเนี่ยพักผ่อนหย่อนใจพาลูกพาหลานมานั่งชิลๆมาทำกิจกรรม นั่งคุยกันรับบรรยากาศรับลมอะไรเงี้ยนะ เออมันเป็น อีกจุดหนึ่งที่แบบ คนกรุงเทพมาชิลได้อะ จริงๆตอนแรกผมก็ไม่ไม่คิดว่า มันจะแบบบรรยากาศมันจะชิลอย่างนี้นะเวลามีคนมาพูดให้ผมฟังอะไรเงี้ยนะผมก็แบบเฮ้ยลองมาดูก็ได้ตอนแรกผมคิดว่าคนมันจะเยอะด้วยซ้ำนะ แต่มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรดูดิมันโล่งมากอะหรือผมอาจจะมาตอนช่วงแบบค่ำแล้วก็ได้นะ ช่วงพระอาทิตย์กำลังจะตกดินอาจจะคนเยอะกว่านี้ก็ได้ ก็เนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าที่ให้นั่งชิลนะครับเป็นเบนช์ ให้นั่งชิลนะ เป็นระยะระยะนะคนก็แบบ มานั่งชิลกันนะบางทีแบบคู่รักเอ่ยเพื่อนเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็มานั่งกินนั่งแบบคุยทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยพักผ่อนนะ relax คราวนี้เราก็เดินเข้ามาใกล้สะพานพุทธมากขึ้นแล้วนะ เห็นไหมครับว่าบริเวณ ตรงที่มีแสงไฟไกลๆหนึ่งที่ผมบอกว่าคล้ายๆกับเป็นธงชาตินะ ก็คือ สีแดงสีขาวสีน้ำเงินนะครับชาติศาสตร์กษัตริย์นะ <laughs> สะพานพุทธจะไม่ได้เปิดไฟทุกวันนะก็เหมือนกับอันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเขาเลยเปิดไฟ ก็เดินชิวๆต่อมาเรื่อยๆนะครับ เขาทำทางแบบ สว่างมากอะแล้วก็สะอาดมากนะครับ แล้วก็รองรับคนพิการทางสายตาจะเห็นได้ว่าไอตัวไอตัวไกด์เนี่ยมันอยู่ติดกับ ไอตัวการ์ดเรลกันตกนะก็สามารถจับได้ เออเนี่ยผมมาจ้าเอ น้องแมวเหมียวนะ ก็เลยแบบเออ เล่นกับเขาหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ย ก็ ไม่ตื่นคนเลยนะเจ้าตัวเนี้ยเจ้าส้มเนี่ย <laughs> แมวส้มมันไม่ตื่นคนนะคิดว่า ก็ใครแวะผ่านไปผ่านมาเมตตาน้องก็ เข้ามา ลูบหัวเกาคางเขาได้นะครับ มาเอ็นดูเขาหน่อยนะเออ นี่ผมก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ ด้านขวามือเมื่อกี้ที่มีคนนั่งอ่ะจะมีน้องสองคนนะเขาเหมือนกับมาสเก็ตภาพนะใช้แบบ เป็น ดินสอดำกับชอล์กสีดำนะสเก็ตเป็นภาพ black and white นะเป็นภาพขาวดำอะไรเงี้ยก็สวยนะครับค่อนข้างสวยแต่ผมไม่ได้เข้าไปคุยอะไรเขามากนะไม่อยากจะแบบไปรบกวนเขาเห็นเขาแบบทำงานชิวๆอยู่ ด้านขวามือที่เราเห็นเป็นจั่วสีขาวๆตรงนู้นนะเนาะอันนั้นก็คือสำนักงานเทศกิจนะครับ อันนี้เราก็เดินผ่านบางคนเขาก็มาถ่ายรูปรับปริญญากันนะ เนี่ยก็จะเป็นสำนักงานเทศกิจ สำนักงานเทศกิจมันก็อยู่ติดกับสะพานพุทธนะผมผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะเพิ่งมาเคยเดินครั้งแรกนะ คือประตูที่เราเห็นตรงนี้นะครับไอตัวเกตเนี่ยมันจะปิดหลังสี่ทุ่มนะ หลังสี่ทุ่มเส้นทางตรงนี้จะเดินไม่ได้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็น เป็นไปเพื่อความปลอดภัยนะเพราะมันค่อนข้างเปลี่ยวนะ ดึกๆอะไรเงี้ยเขาก็ไม่อยากให้มันเกิดเหตุอาชญากรรมขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรือของเทศกิจนะของสำนักงานเทศกิจอะไรเงี้ย พอเลยตรงนี้ไปนะครับมันจะมีลานอยู่ด้านหน้าเนี่ยที่เรากำลังจะเดินไปเนี่ย มันก็เป็นลานกิจกรรมอ่ะเออเป็นลานกิจกรรมเล็กๆนะ พวกวัยรุ่นวัยรุ่นอะไรเขาก็มาแบบมานั่งชิลกันมานั่งแบบ อัด ติ๊กต็อก เปิดเพลงอะไรเงี้ยครับจับกลุ่มแต่ว่า มันก็ไม่ได้ดังขนาดที่แบบว่ามันรบกวนกันและกันนะเออผมว่า เนี่ยก็จะเหมือนกับที่เห็นนะคนก็ไม่ได้แบบพลุกพล่านมากนะ ก็จะแบบชิลๆมากอะ บรรยากาศโคตรชิลอะ เออ ถ้าใครว่างก็แบบแวะมาได้นะครับแบบมาออกกำลังกายเนาะ อันนี้เป็น วัดประยูรมั้งถ้าผมจำไม่ผิดอยู่บริเวณเนี้ยเออนะ อันนี้ก็เป็นที่แบบจอดรถนะคนก็มาจอดรถอย่างเงี้ยนะครับ คนก็จอดกันเต็มแบบมอเตอร์ไซค์จอดเต็มสบายๆนะครับแนะนำให้เอามอเตอร์ไซค์มานะ ถ้าเกิดจะมาจอดแถวนี้นะแต่ถ้าเกิดเอารถมาก็แนะนำให้ไปจอดที่วัดกัลยาณมิตรเหมือนที่ผมบอก ในต้นคลิปนะครับ เนี่ยเขาก็ไปซื้อ ของกินจากตลาดใต้สะพานพุทธฝั่งธนเนาะอันนี้อยู่ฝั่งธน ถ้าเดินลอดใต้สะพานพุทธไปเรื่อยๆอีกหน่อยหนึ่งครับเดี๋ยวเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งอาจจะเห็นด้านขวามือนะ จะมีแสงไฟแบบสว่างโล่เลยเออตรงนั้นอ่ะเป็นตลาด มีทั้งของกินของฝากของใช้เสื้อผ้าอะไรนะของก๊อกแก๊กอะไรเต็มไปหมดเลยนะ แต่ผมไม่ได้ไปนะเพราะผมเป็นคนแบบอย่างที่ผมบอกอะผมเป็นคนแบบ ผมเป็นคนไม่ชอบความวุ่นวายอะผม ผมผมผมรักสันโดษนะผมไม่ชอบความวุ่นวายความพลุกพล่านนี่เป็นอะไรที่ผมไม่ชอบมากๆก็จะสังเกตว่าทำไมผมชอบเที่ยวต่างจังหวัดนะผมชอบขี่รถเที่ยวเพราะว่าการขี่รถเนี่ยมันไปคนเดียวนะไปคนเดียวอยู่กับตัวเองนะ มีนี่เจ้าหนูน้อยมาวิ่งนี่นะครับทางซ้ายมือเห็นไหม เออก็น่ารักดีนะบรรยากาศก็จะแบบเป็นอย่างเงี้ยคนก็นั่งกับพื้นนะพาลูกมานั่งชิลอะไรอย่างเงี้ย เออกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็กลายเป็น พื้นที่ที่สามารถสร้าง เขาเรียกว่ากิจกรรมครอบครัวได้นะอันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะที่กทมสร้างตรงนี้ขึ้นมานะครับ มันเหมือนกับว่า ทำให้คนมีพื้นที่ที่จะออกจากบ้านบ้างอ่ะไม่ใช่คลุกอยู่แต่ในบ้านหรือไปแต่ห้างนะ อืม เนี่ยมันก็จะแบบ อันนี้สะพานพุทธนะที่เราเห็นเนี่ยข้างหน้านี่นะครับเขาจะเปิดไฟไว้ ก็หลายคนเนาะชอบเดินขึ้นไปถ่ายรูปบนสะพานพุทธนะครับแต่ผมขี้เกียจเดินขึ้นไปผมก็เลยอยู่แถวนี้แหละ เนี่ยถ้าเห็นตรงไฟแวบๆด้านขวามือเมื่อกี้นะตรงนั้นนะเลยไปหน่อยนึงเนี่ยเดี๋ยวกลับมาอีกทีนึงอันเนี้ยตรงเนี้ย แวบๆเลยไปเห็นไหมครับจะมีไฟเป็นแผงๆนะตรงนั้นแหละคือตลาดเป็นเหมือนกับ night market นะ market ก็จะประมาณนี้นะครับ บรรยากาศมันจะแบบชิลๆประมาณนี้นะ ใครมีเวลาก็มาเดินออกกำลังกายมาเดินเล่นกันได้นะครับ บรรยากาศชิลมากนะ สวยมาก กลางคืนยิ่งกลางคืนยิ่งสวย ผมว่ายิ่งตอนพระอาทิตย์ตกดินยิ่งสวย อันนี้ก็จะเป็นแบบ ผมถ่ายรูปพวกเรือ Dinner Cruise เนอะ กำลังจะแล่นผ่านสะพานพุทธอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ถ่ายไว้ ก็เดี๋ยว ช่วงท้ายคลิปอะ ก็เอาเป็นว่า เรามาดู แสงไฟจากเรือ Dinner Cruise นะครับ แล้วก็ ฟังเพลงคลอไปเบาๆเลยกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณนะครับ ยังไงช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ฝากติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ครับ ในช่อง MuvAlong ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ยังไงคลิปนี้ผมต้องขออภัยในคุณภาพของวิดีโอด้วยนะครับ กล้อง GoPro มันไม่ค่อยโอเคช่วงกลางคืนเท่าไหร่เนาะ แต่ได้ข่าวว่า Osmo มันจะดีกว่า เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเรามาลองดูกันใหม่นะครับ ยังไงต้องขออภัยด้วยครับ